ขอสวัสดีผู้ฟังทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการพอดแคสต์ขององค์กรสังคมนิยมแรงงาน เนื่องในวันกรรมกรสากลของปีนี้ ผมสหายปีกแดง จะนำเสนอในหัวข้อ การต่อสู้เพื่อสิทธิประกันสังคมของแรงงานไทย เพื่อส่งต่อความทรงจำว่าพวกเราต้องผ่านสิ่งใดมาบ้าง กว่าจะได้มาซึ่งประกันสังคม และองค์กรสังคมนิยมแรงงาน มีมโนทัศน์อย่างไรต่อสิทธิประโยชน์ดังกล่าว และเพื่อเป็นเครื่องย้ำเตือนแก่เรา ว่าสิทธิประโยชน์ใดๆก็ตาม ไม่อาจลอยล่องมาจากฟากฟ้า แต่เกิดจากการรวมพลังกันลุกขึ้นสู้ของเหล่ากรรมกร ประวัติศาสตร์ของสังคมทั้งหมดที่ผ่านมาจนกระทั่งถึงบัดนี้ ล้วนแต่เป็นประวัติศาสตร์แห่งการต่อสู้ทางชนชั้น นี่คือวรรคทองอันลือเลื่องจากแถลงการณ์พรรคคอมมิวนิสต์ที่เขียนโดยคาร์ล มาร์กซ์และฟรีดริช เองเกลส์ โดยผ่านการวิเคราะห์วิทยาศาสตร์ทางสังคมด้วยเงื่อนไขที่เป็นจริงทางวัตถุของมนุษย์ ทั้งคู่กล่าวต่อไปอีกว่า เสรีชนกับทาส ผู้ดีกับสามัญชน เจ้าผู้ครองแคว้นกับทาสกสิกร นายช่างในสมาคมอาชีพกับลูกมือ สรุปแล้วก็คือ ผู้กดขี่กับผู้ถูกกดขี่ ต่างอยู่ในฐานะที่เป็นปฏิปักษ์ต่อกันตลอดเวลา และดำเนินการต่อสู้ที่บางครั้งก็ซ่อนเร้น บางครั้งก็เปิดเผยอยู่ไม่ได้ขาด และการต่อสู้แต่ละครั้งก็ล้วนจบลงด้วยสังคมทั้งสังคมถูกเปลี่ยนแปลงด้วยการปฏิวัติ หรือไม่ก็ชนชั้นที่ต่อสู้กันต่างสูญสลายไปด้วยกัน และสังคมถอยหลังไปสู่ความป่าเถื่อน สังคมชนชั้นนายทุนสมัยใหม่ ซึ่งเกิดขึ้นจากการสูญสลายของสังคมศักดินา หาได้ทำลายความเป็นปฏิปักษ์ทางชนชั้นไปไม่ มันเพียงแต่นำเอาชนชั้นใหม่ เงื่อนไขการกดขี่ใหม่ และรูปแบบการต่อสู้ใหม่มาแทนที่อันเก่าเท่านั้น แต่ยุคของเรา ยุคชนชั้นนายทุน มีลักษณะพิเศษอยู่ประการหนึ่งคือ มันทำให้การเป็นคู่ขัดแย้งกันทางชนชั้นไม่สับสน สังคมทั้งสังคมนับวันแต่จะแยกออกเป็นสองค่ายใหญ่ที่เป็นศัตรูกัน แยกออกเป็นสองชนชั้นใหญ่ที่เป็นปฏิปักษ์ต่อกันโดยตรง คือชนชั้นนายทุน และชนชั้นกรรมชีพ ทุนนิยมคือยุคสมัยที่พลิกโฉมหน้าประวัติศาสตร์ของมวลมนุษยชาติ ไปสู่ความรุ่งเรืองทางอารยธรรมอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน และเปลี่ยนโลกทั้งใบให้อยู่ภายใต้อาณัติอันศักดิ์สิทธิ์ของมัน แต่ทว่าเมื่อทุนมาถึงโลกมนุษย์ ทุกรูขุมขนของมันตั้งแต่หัวจรดเท้า ล้วนแต่หยาดหยดไปด้วยเลือดสดๆ และสิ่งปฏิกูล มันได้กลายเป็นยุคสมัยที่ความขัดแย้งทางชนชั้นทะลุจนถึงขีดสุดโดยการแข่งขันเสรีที่ไร้ขอบเขต และทำให้ชีวิตของชนชั้นผู้ใช้แรงงาน ซึ่งเป็นชนชั้นในสังคมที่ดำรงอยู่ได้ด้วยการขายแรงงานของตนเอง และไม่ได้ดึงผลกำไรจากทุนชนิดใดๆทั้งสิ้น ทั้งความผาสุกและความทุกข์ยาก จะอยู่หรือจะตาย ชีวิตทั้งชีวิตของพวกเขาถูกผูกติดอยู่กับมัน อย่างไรก็ตาม นั่นไม่ใช่ชะตากรรมที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ของชนชั้นผู้ไร้ปัจจัยการผลิต แต่กลับกลายเป็นความเคลื่อนไหวทางสังคมที่ก้าวหน้ายิ่งกว่ายุคใดๆในประวัติศาสตร์ เราจะเห็นได้ว่าตลอดเวลาที่ผ่านมา การพัฒนาอุตสาหกรรมบีบคั้นให้ชนชั้นกรรมชีพยิ่งมีจำนวนเพิ่มขึ้น การใช้เครื่องจักรและการเชื่อมต่อของทุน ยิ่งทำให้ความแตกต่างของแรงงานลดต่ำลง ผลประโยชน์และสภาพความเป็นอยู่ของพวกเขาได้หลอมรวมชนชั้นกรรมชีพให้มีจิตสำนึกทางชนชั้นร่วมกัน การได้มาซึ่งสิทธิประโยชน์อย่างกฎหมายแรงงาน ค่าจ้างที่เป็นธรรม วันทำงาน ห้า วันต่อสัปดาห์ ชั่วโมงการทำงาน แปด ชั่วโมง การยกเลิกการใช้แรงงานเด็ก ไปจนถึงสิทธิในการลาคลอดของแรงงานหญิง สิ่งเหล่านี้ไม่ได้มีมาตั้งแต่ยุคเริ่มต้นของทุนนิยม ไม่ได้เกิดจากความเมตตาปราณีของชนชั้นนายทุน แต่เกิดจากการรวมพลังการลุกขึ้นสู้ของผู้ใช้แรงงานทั้งสิ้น ผมคิดว่าตัวอย่างหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับในกรณีของประเทศไทย คือการได้มาซึ่งสิทธิประกันสังคม ซึ่งเรากำลังจะพูดถึงเป็นลำดับถัดไป ก่อนอื่นเราจะมาทำความรู้จักกับประกันสังคมในเบื้องต้น ประกันสังคมคือการสร้างหลักประกันในการดำรงชีวิตของกลุ่มสมาชิกที่มีรายได้ โดยจะต้องจ่ายเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคม เพื่อเฉลี่ยความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นจากกรณีต่างๆ คือการเจ็บป่วย การคลอดบุตร การสงเคราะห์บุตร ทุพพลภาพ ชราภาพ การว่างงาน และการเสียชีวิต เพื่อให้ได้รับการรักษาพยาบาล และมีการทดแทนรายได้อย่างต่อเนื่อง โดยประเภทของผู้ประกันตนจะถูกแบ่งโดยพระราชบัญญัติประกันสังคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เป็นสามมาตราด้วยกัน คือ หนึ่ง ผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม คือลูกจ้างที่ทำงานอยู่ในสถานประกอบการที่มีลูกจ้างตั้งแต่หนึ่งคนขึ้นไป โดยเงินสมทบที่ต้องส่งเข้ากองทุนจะอ้างอิงจากฐานค่าจ้างต่ำสุด คือที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน และสูงสุดที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือน โดยนายจ้างจะส่งเงินสมทบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างลูกจ้าง และตัวผู้ประกันตนจะส่งเงินสมทบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้าง และรัฐจะออกเงินสมทบอีกส่วนหนึ่ง สอง ผู้ประกันตนโดยสมัครใจตามมาตรา สามสิบเก้า คือบุคคลที่เคยทำงานและเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม มาก่อน แต่ออกจากงานและต้องการรักษาสิทธิประกันสังคม เงินสมทบที่ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ต้องนำส่งจะเท่ากับ สี่ร้อยสามสิบสอง บาทต่อเดือน โดยที่จะต้องส่งเงินสมทบให้ครบทุกเดือนต่อเนื่องกัน ซึ่งหากไม่ส่งเงินสมทบ สาม เดือนติดต่อกัน หรือภายใน สิบสอง เดือน ส่งเงินสมทบไม่ครบ เก้า เดือน ก็จะถือว่าสิ้นสุดสภาพการเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบเก้า ในทันที โดยสิทธิประโยชน์ที่จะได้รับจากประกันสังคม ก็จะเท่ากับผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม และ สาม ผู้ประกันตนนอกระบบตามมาตรา สี่สิบ คือบุคคลที่ประกอบอาชีพอิสระหรือแรงงานนอกระบบ จะจ่ายเงินสมทบ เจ็ดสิบ บาท หนึ่งร้อย บาท ถึง สามร้อย บาทต่อเดือน ภายใต้เงื่อนไขว่าเป็นผู้ที่มีสัญชาติไทย อายุไม่ต่ำกว่า สิบห้า ปีบริบูรณ์ และไม่เกิน หกสิบห้า ปีบริบูรณ์ และหากเป็นผู้พิการทางร่างกายก็ต้องเป็นผู้ที่รับรู้สิทธิดังกล่าว แน่นอนว่าสิทธิที่พึงได้รับจากประกันสังคมตามมาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า และมาตรา สี่สิบ ก็แตกต่างกันออกไป เช่นบุคคลที่ประกอบอาชีพอิสระและแรงงานนอกระบบ ก็จะไม่ได้รับการรักษาพยาบาลฟรี ไม่ได้รับสิทธิตรวจสุขภาพฟรี ไม่ได้รับสิทธิในการคลอดบุตร รวมถึงการประกันการว่างงาน และสิทธิในการได้รับการทดแทนการขาดแคลนรายได้ ก็จะผันแปรไปตามจำนวนเงินสมทบที่ส่งเข้ากองทุน สิทธิประกันสังคมในไทยไม่ได้หล่นมาจากฟากฟ้า ไม่ได้เกิดจากความกรุณาของชนชั้นปกครองผู้มีอันจะกิน แต่เกิดจากการต่อสู้ของแรงงานไทยอย่างต่อเนื่องมายาวนานกว่า สามสิบ ปี จุดเริ่มต้นของแนวคิดเรื่องประกันสังคม อาจสามารถย้อนกลับไปได้ตั้งแต่การปฏิวัติสยามโดยคณะราษฎรปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า หนึ่งในหลักหกประการที่ถูกประกาศ ณ พระที่นั่งอนันตสมาคม คือการบำรุงความสุขสมบูรณ์ของราษฎรในทางเศรษฐกิจ โดยรัฐบาลใหม่จะจัดหางานให้ราษฎรทุกคนทำ จะวางโครงการเศรษฐกิจแห่งชาติ ไม่ปล่อยให้ราษฎรอดอยาก หลวงประดิษฐ์มนูธรรม หรือปรีดีพนมยงค์ หนึ่งในคณะราษฎร ได้เสนอแนวคิดเรื่องการประกันความสุขของราษฎรผ่านเค้าโครงเศรษฐกิจว่า ในการที่จะจัดให้รัฐบาลได้มีประกันแก่ราษฎรเช่นนี้ ก็ต้องออกพระราชบัญญัติว่าด้วยการประกันความสุขสมบูรณ์ของราษฎร ซึ่งบัญญัติให้เป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่จะต้องจ่ายเงินให้แก่ราษฎรทุกคน เป็นจำนวนพอกับที่ราษฎรจะนำเงินนั้นไปแลกเปลี่ยนกับสิ่งที่ตนต้องการในการดำรงชีวิต เช่น อาหาร เครื่องนุ่งห่ม สถานที่อยู่ และอื่นๆ ได้ตามสภาพ จนกระทั่งปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า รัฐบาลของแปลก พิบูลสงคราม ได้แต่งตั้งคณะกรรมการสังคมสงเคราะห์ เพื่อทำหน้าที่พิจารณาวิธีการดำเนินงาน เพื่อช่วยเหลือสงเคราะห์ประชาชนด้านสวัสดิการ คณะกรรมการดังกล่าวได้จัดทำร่างพระราชบัญญัติประกันสังคม และผ่านการพิจารณารับร่างเป็นกฎหมายในปี สองพันสี่ ร้อยเก้าสิบเจ็ด นับเป็นกฎหมายประกันสังคมฉบับแรกของประเทศไทย อย่างไรก็ตาม การบังคับใช้กฎหมายดังกล่าวก็ถูกคัดค้านจากบริษัทประกันภัย เจ้าของสถานประกอบการและรัฐวิสาหกิจ จนกระทั่งสฤษดิ์ธนรัตน์ก่อรัฐประหารในปี สองพันห้าร้อย กฎหมายประกันสังคมฉบับแรกของไทยจึงถูกยับยั้งการใช้อย่างไม่มีกำหนด ความพยายามในครั้งถัดมาเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยเจ็ด คณะกรรมการซึ่งแต่งตั้งโดยคณะรัฐมนตรีได้เสนอเรื่องกฎหมายประกันสังคมให้เข้าสู่กระบวนการพิจารณาอีกครั้งหนึ่ง แต่ผลการพิจารณาจากชนชั้นนำที่นั่งอยู่บนหอคอยงาช้าง ได้ให้เหตุผลว่าประชาชนยังไม่พร้อมที่จะเสียเบี้ยประกัน เพราะพวกเขายังยากจน นอกจากนี้ หากนายจ้างต้องจ่ายเงินสมทบเพิ่มขึ้น ค่าใช้จ่ายดังกล่าวจะทบรวมเข้าเป็นต้นทุนสินค้าและบริการ ซึ่งจะทำให้ประชาชนเดือดร้อน ด้วยเหตุดังกล่าวจึงเสนอให้มีการงดใช้พระราชบัญญัติฉบับนี้ไว้ก่อน จนกว่าแรงงานจะมีจำนวนมากขึ้น หรือเริ่มมีการเรียกร้องอีกครั้ง หลังจากนั้นกฎหมายประกันสังคมก็ยังคงถูกผ่อนผันไปเรื่อยๆ จนถึงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เปรม ติณสูลานนท์ นายกรัฐมนตรี กล่าวคำปราศรัยในวันแรงงานแห่งชาติว่า จะพิจารณาให้มีการประกันสังคมในรูปแบบต่างๆ เพื่อกระจายรายได้ และสร้างความมั่นคงทางสังคมให้กับผู้ใช้แรงงาน แต่รัฐที่ไม่เคยแยแสต่อความเป็นอยู่ของพลเมืองอย่างแท้จริง ยังคงถ่วงเวลาคลอดสิทธิประกันสังคมออกไป แม้ในช่วงเวลาดังกล่าว ผู้นำแรงงานจะเริ่มเข้ามามีบทบาทผลักดันการต่อสู้นี้แล้วก็ตาม แต่ก็เป็นเพียงแค่การจัดเวทีเสวนา การยื่นหนังสือ และการล็อบบี้ผู้นำของรัฐบาลและพรรคการเมือง ในขณะที่คนงานระดับรากหญ้า ซึ่งเป็นผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียโดยตรงกับกฎหมายดังกล่าว แทบจะไม่มีส่วนร่วมใดๆเลย ตลอดเวลาที่ถูกปกครองโดยรัฐบาลของทหารและนายทุน เขตพื้นที่ย่านอ้อมน้อย อ้อมใหญ่ เขตพระประแดง และเขตรังสิต ได้ถูกยกระดับเป็นพื้นที่อุตสาหกรรม และแลกมากับชีวิตที่ตรากตรำของคนงาน พวกเขาได้รับค่าแรงจากนายจ้างในอัตราต่ำ ทำงานล่วงเวลาโดยไม่ได้รับค่าจ้าง ไม่มีสวัสดิการ สภาพการทำงานไม่ปลอดภัย สิ่งแวดล้อมเป็นพิษ และปราศจากเสรีภาพในการรวมกลุ่ม โดยเฉพาะแรงงานหญิงที่นอกจากจะเผชิญปัญหาในการทำงานแล้ว ยังมีปัญหาเรื่องของการลาคลอด และถูกเลือกปฏิบัติด้วยอคติทางเพศ จนต้องตกอยู่ในสภาพยอมจำนน แต่ความแร้นแค้นอัตคัดของคนเหล่านั้น กลับยิ่งทำให้แรงงานมีจิตสำนึกทางชนชั้น และจัดตั้งรวมกลุ่มกันเป็นสหภาพแรงงาน ที่กำลังจะสร้างคลื่นระลอกใหม่ ที่จะเปลี่ยนโฉมหน้าของวงการแรงงานไทยไปตลอดกาล ผลพวงจากผู้นำแรงงานที่เร่งผลักดันกฎหมายประกันสังคมอย่างไม่หยุดยั้ง และการลงพื้นที่ขององค์กรพัฒนาเอกชน เพื่อเสริมสร้างการตระหนักรู้ในสิทธิแรงงาน ผลักดันให้กลุ่มสหภาพแรงงานในระดับรากหญ้า เริ่มเข้ามามีบทบาทต่อการเคลื่อนไหวของขบวนการแรงงานตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ต่อมาในเดือนเมษายน ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม สหภาพแรงงาน ย่านอ้อมน้อย อ้อมใหญ่ ย่านพระประแดง ย่านรังสิต และกลุ่มภาคีพันธมิตรที่เลือกจะยืนหยัดสู้กับพวกเขาอย่างองค์กรพัฒนาเอกชน องค์การนักศึกษา และกลุ่มรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ ได้จัดการประชุมร่วมกัน และนำไปสู่ข้อสรุปของการชุมนุมอดอาหารประท้วง เพื่อผลักดันกฎหมายที่กำลังจะเข้าสู่ที่ประชุม สิบเจ็ด พฤษภาคม ในขณะที่การประชุมสภาผู้แทนราษฎรดำเนินไปอย่างเข้มข้น ผู้นำแรงงาน สิบสอง คนอดอาหารประท้วงหน้ารัฐสภา และตามมาด้วยการชุมนุมใหญ่ของแรงงานกลุ่มย่านและพันธมิตรกว่า ห้าพัน คน ในวันที่ สิบแปด พฤษภาคม แม้ฝนจะตกลงมาอย่างหนัก แต่ผู้ชุมนุมยังคงยืนหยัดสู้อย่างทรหด และคนงานกลุ่มย่านเข้ามาสมทบเพิ่มขึ้นอีกเป็น หกพัน คน ในตอนเย็นของวันนั้น ตัวแทนกรรมกร นักศึกษา และองค์กรพัฒนาเอกชน ได้ประกาศผนึกกำลังเพื่อผลักดันกฎหมายประกันสังคมต่อไป กรรมกรและกลุ่มพันธมิตร ยังได้แสดงพลังของตนอีกครั้งตั้งแต่วันที่ สาม กรกฎาคม จนถึงวันที่ สิบ กรกฎาคม ด้วยยุทธวิธีของประชาชนในรูปแบบที่เฉพาะตัว โดยผ่านการกดดันอย่างหนักหน่วง วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสาม สภาผู้แทนราษฎรเข้าประชุมทั้งหมดโดยพร้อมเพรียงกัน และลงมติผ่านร่างพระราชบัญญัติด้วยเสียงเอกฉันท์ ประกันสังคมที่ถูกเตะถ่วงมาเป็นเวลากว่า สามสิบ ปี ก็สามารถคลอดออกมาอย่างเป็นทางการ ประกันสังคมคือจุดเริ่มต้นแห่งการประกันสวัสดิภาพของแรงงานที่พวกเขามีสิทธิ์อย่างเต็มเปี่ยมที่จะได้รับมัน แต่แน่นอนว่ามันยังคงมีปัญหาบางอย่างที่ไม่สามารถตอบโจทย์ต่อคนส่วนใหญ่ในสังคมได้ เพราะหนึ่ง มันถูกบริหารโดยระบบราชการที่อีรุงตุงนัง ไม่ใช่จากผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียโดยตรง สอง ผู้ประกอบอาชีพอิสระและแรงงานนอกระบบ ไม่สามารถได้รับสิทธิ์อย่างเท่าเทียมเทียบเท่ากับลูกจ้างประจำ สาม ลูกจ้างที่ทำงานบ้าน คนพิการที่ไม่รับรู้สิทธิ์ รวมถึงแรงงานข้ามชาติ ถูกผลักไสให้กลายเป็นคนชายขอบ ไม่ได้รับสวัสดิการด้านสุขภาพอย่างถ้วนหน้า สี่ สวัสดิการด้านการศึกษาและการคมนาคม ที่ควรจะเพิ่มคุณภาพชีวิตให้แก่แรงงาน และยังประโยชน์แก่คนทุกคนในสังคม ก็ยังเป็นเพียงความฝันและไม่เคยเกิดขึ้นจริง และ ห้า ผลประโยชน์ในระบบประกันสังคมไม่เพียงพอต่อการรับมือปัญหาทางเศรษฐกิจ และเยียวยาแรงงานทุกคนในยุคสมัยของการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เช่น เงินประกันการว่างงานที่น้อยและให้ในระยะเวลาสั้น สิทธิลาคลอดไม่เพียงพอ ผลประโยชน์ของผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ มีน้อยเกินไปและไม่ยุติธรรม และนี่จะเป็นการต่อสู้ครั้งถัดไปของเรา สิ่งใดข้องเกี่ยวกับคนทำงานทั้งหมด พวกเขาก็ต้องเป็นผู้ที่ตัดสินมัน ถึงเวลาที่พวกเราจะต้องขีดเขียนโชคชะตาโดยสองมือที่ใช้แรงงานของเราเอง เราไม่อาจเรียกร้องเพียงแค่ประชาธิปไตยทางการเมือง และคาดหวังให้รัฐสภาของชนชั้นปกครอง ออกกฎหมายที่เป็นประโยชน์ต่อมวลชนได้เพียงอย่างเดียว เราต้องไปให้ไกลกว่านั้น เราจำเป็นจะต้องมีประชาธิปไตยทางเศรษฐกิจ ที่ระบบโครงสร้างจะถูกบริหารจากล่างขึ้นสู่บน จากมวลชน โดยมวลชนและเพื่อมวลชน และสิ่งที่ว่ามานี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย หากปราศจากการรวมพลังกันของชนชั้นแรงงาน เช่นเดียวกับในตอนนั้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ด้วยพลังของแรงงาน ย่านอ้อมน้อยอ้อมใหญ่ ย่านพระประแดง ย่านรังสิต และกลุ่มภาคีพันธมิตร ผลลัพธ์จากทางเลือกที่จะลุกขึ้นสู้ของพวกเขา ได้เปลี่ยนโลกใบนี้ และทำให้ชนชั้นแรงงานไทยได้รับความเป็นธรรม และเรื่องราวของการต่อสู้เพื่อสิทธิประกันสังคมโดยแรงงานไทย ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ ท่านสามารถติดตามเรื่องราวของการจัดตั้งองค์กรในระดับสากล เพื่อมุ่งเป้าไปสู่การปฏิวัติโค่นล้มระบบทุนนิยม และทัศนะของเราองค์กรสังคมนิยมแรงงานได้ในพอดแคสต์ครั้งถัดไป สำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่าน และสวัสดีวันกรรมกรสากลครับ